สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนึ่งเดียวกับจิตค่ะ วันนี้นะคะ พี่แป้งจะมา พูดคุยถึงเรื่องเป้าหมายค่ะ แล้วก็ปณิธานในบางสิ่งบางอย่างที่เราตั้งเป้าไว้ แล้วเราจะสามารถทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้อย่างไร แล้วก็ทำให้มันประสบผลสำเร็จไปในทางที่ดีได้ยังไงบ้างนะคะ ทีนี้จะต้องมาอธิบายก่อนว่า คำว่าปณิธานเนี่ยมันอยู่สูงกว่าคำว่าเป้าหมาย อย่างเป้าหมายหรือโกเนี่ยเป็นอะไรที่สมมุติเราต้องการทำอะไรให้ประสบความสำเร็จเราก็จะพยายามค้นหาใช่ไหมคะว่า step หนึ่ง step สอง step สามไปถึงขั้นนั้นน่ะถึงเป้าหมายของเราอ่ะมันมีวิธีการอะไรบ้าง แล้วบางครั้งเราก็จะคิดต่อไปถึงว่าอะไรบ้างนะที่มันเป็นอุปสรรคที่ทำให้เป้าหมายของเราไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ แต่ว่าการตั้งปณิธานเนี่ยมันเป็นเหมือนขั้นกว่ากว่าการตั้งเป้าหมายยกตัวอย่างเนาะเช่น ช่วงที่เข้าพรรษาที่ผ่านมาพี่แป้งตั้งปณิธานไว้ว่าเราจะไม่พูดถึงผู้อื่นในทางในทางลบหรือว่า ไม่ใช้วิธีวิพากษ์วิจารณ์ถ้าเกิดว่าพูดถึงผู้อื่นเนี่ยจะเป็นแนวเชิงวิเคราะห์มากกว่าว่าทำไมเหตุการณ์นั้นถึงเกิดขึ้นแล้วทำไมผู้นั้นถึงได้ กระทำหรือว่าแสดงออกมาแบบนั้นอะไรเงี้ยเนาะเอออันนี้เป็นปณิธานแล้วก็ถ้าเรามีจิตใจที่มุ่งมั่นที่จะทำให้ปณิธานมันสำเร็จอ่ะ มันจะ ถ้าเรามุ่งมั่นมากพอนะคะมันจะเหมือน ส่งผลไปถึงจิตสำนึกของเราอะว่าเรามีจิตสำนึกที่จะทำให้ปณิธานของเราประสบความสำเร็จนะ แล้ว ปณิธานเนี่ยมันเป็นคำเชิงบวกเนาะเรามักจะตั้งมันไว้แบบถ้าเราตั้งปณิธานขึ้นมาสักอย่างสิ่งที่เราจะทำให้มันเกิดผลน่ะมันมักจะเป็นอะไรที่เชิงบวก แล้วการที่เราจะทำให้สิ่งเชิงบวกเกิดขึ้นน่ะ มันต้องประกอบด้วยความคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็มีจิตใจที่แบบเป็นความรักความเมตตาแบบนี้เนาะทุกคน แล้วจิตสำนึกของเราเมื่อมันดีแล้วมันจะทำงานประกอบไปถึงแบบ เชื่อมโยงไปถึงจิตใต้สำนึกเมื่อกี้พูดถึงคำว่าจิตสำนึกใช่ไหมอันนี้พูดถึงคำว่าจิตใต้สำนึก คือจิตใต้สำนึกเนี่ยมันอยู่ลึกไปกว่าชั้นจิตสำนึกอะค่ะเมื่อเราคิดดีพูดดีทำดีมีความปรารถนาดีมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้ ให้ปณิธานของเราสำเร็จอะ จิตสำนึกของเราจะไปทำงานเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึก ทำให้เรา แล้วจิตใต้สำนึกของเราอะก็ชอบความคิดเชิงบวกหรือว่าชอบปณิธานเชิงบวกมากๆดังนั้นจิตใต้สำนึกของเราอ่ะมีพลังมากๆนะคะถ้าเกิดว่าทุกคนยังไม่ทราบเนาะ จิตใต้สำนึกของเรามีพลังเขาก็จะพยายามช่วยเหลือ เราสุดฤทธิ์ ด้วยการที่ไปดึงประสบการณ์เก่าที่เราอาจจะเคยมีเคยทำที่เกี่ยวกับเรื่องประมาณนี้เกี่ยวกับสิ่งประมาณนี้ที่ใกล้เคียงกับปณิธานของเราหรือว่า จิตใต้สำนึกเราก็มีพลังมากพอ มีอานุภาพมากพอที่จะ ส่งสัญญาณเนี้ยไปสู่จักรวาล สู่พระผู้สร้าง ที่จะ หนุนนำให้สิ่งต่างๆมันบังเกิดขึ้น แล้วเป็นการแบบเสริมส่งให้การทำปณิธานของเราอ่ะมันสำเร็จลุล่วง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการทำโปรเจกต์หนึ่งเพื่อมวลชน ยกตัวอย่างไปเช่นโรงทานก็ได้ง่ายๆนะคะ แล้วตอนนั้นเราสมมติเราไม่มีปัจจัยไม่พอประมาณนี้ใช่ไหม แต่ว่าเรามีจิตใจตั้งมั่นจริงๆที่จะทำเพื่อผู้อื่น อย่างก่อนอื่นแล้วมันต้องเป็นประโยชน์กับตัวเราเอง แล้วมันเป็นประโยชน์กับมวลรวม ไอ้ความคิดแบบเนี้ยจิตใต้สำนึกหรือว่าตัวรู้ของเราจะชอบมากๆ เพราะฉะนั้นเขาก็จะพยายามส่งสัญญาณไปที่เบื้องสูงคือจักรวาลว่า เออ คนคนนี้นะ เราเนี่ยนะ มีจิตใจ ที่เป็นความรักอะ เราต้องการทำประโยชน์บางอย่างเพื่อมวล มวลรวม เออ แล้วทีนี้จักรวาลก็จะส่งความช่วยเหลือมาทุกรูปแบบเลย อาจจะส่งคนที่เขามีกำลังทรัพย์ หรืออาจจะส่งพลังคน ส่งคน ส่งสิ่งดีๆเข้ามา ส่งสปอนเซอร์เข้ามาทำให้โปรเจกต์ของคุณที่คุณจะไปทำโรงทาน มันสำเร็จลุล่วงไปได้ หรือว่าเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ ลองสังเกตดูสิว่าถ้าเรามีจิตใจดีที่จะทำปณิธานที่ที่จะทำอะไรให้มันสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นอ่ะ มันมักจะ ไม่มีคนก็มีเหตุการณ์หรือมีวิธีการหรือมีกำลังทรัพย์หรืออะไรเข้ามาสนับสนุนให้สิ่งนั้นน่ะมันสำเร็จ เนี่ยมันเกิดจากจิตใต้สำนึกของเราที่มันมีพลังมีอานุภาพมากพอ ทีนี้มันส่งมันทำงานร่วมกันถูกไหม อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าจิตใต้สำนึกกับจิตสำนึกของเราทำงานร่วมกัน แล้ว มันก็จะประสบผลสำเร็จขึ้นได้ เนี่ยแหละค่ะที่เขาบอกว่าการตั้งปณิธานที่ดี การตั้งเป้าหมายที่ดี มุ่งมั่นมากพอ มันมักจะสำเร็จเสมอ ประมาณนี้ค่ะ